เออ
ภาพหลัง
เนี่ยจะนี่ชัดใหญ่เลยนี่นี่ถ่ายเอาสิ
นี่แหละตำรวจหากำลังภาพชัดๆเรื่องเดียวนี่เลย
เบลอเลยนี่
นี่นี่
เออเออนั่นเนี่ยนี่ค่ะ
ทำไมหนามคือเราเนี่ย
ไม่น่าแต่ว่ามีแต่ถ้าเขามาตามมันมีมีรุ่นเฉียวนี่แหละสัตว์ก็งูกว่าเป็นผู้เปิด
รถรถสีนี้เพราะว่า
ผู้เทื่อหอประชาชนก็ยังตามได้เนาะ
มันก็ชัดเขานำอยู่
อืม
อันนี้สุดยอดเลยนี่
เดียว เดือนที่หกที่เจ็ด
เนี่ยมีเฉียวนี่แหละชัดเจนนี่
อุ้ยจ่อเขาคักแห้งคักเลยเลยค่ะ
อืม
นี่ละมันจะเห็นคักเลย
เวลาไปแจ้งเออคนคนแบบนี้รูปร่างรถ
จำเขาอีกแห้งคัก
ลักษณะรถ
ขยายไง
ยามาฮ่าเนาะยามาฮ่าเนาะ
เออยับไป
ยามาฮ่ารุ่นเดียวกับตลอยว่าใช่ป่ะ
เออ
รถช่วงเดียวก็ร้อยเลย
เออเขาเรียกอะไรว่ายี่ห้ออะไร
ก็ไปนำรถคันนี้
อย่ามาห้าฟิน
เนาะ
รถติดป้ายทะเบียน
หรือว่า เนี่ยลักษณะมัน
โอ้โห
ใส่แต่งตัวว่าพูดแล้วรองเท้าดำอีกต่างหากเลยมัน
โอ้มันแต่งตัวเรียบร้อยคักอีหลีเลย
อืม
เทาดำรถบ่มี
อืม
ป้ายทะเบียนรถติด
หัว
กระจกก็บ่ติดอีก
กระจกก็บ่มี
กระจกก็บ่ติดเด็กน้อยแม่นความเขาอีหลี
เออ เบิดทุกอย่างเลย
โอเคเนาะ
เออ
ครับ
เลี้ยวไปบ้านผมใช่ไหม นี่ครับออกด้านนี้ครับแล้วก็ตรงไปบ้านร้านค้ามันออกทางนี้ครับ ออกไปนี่เลยถนนนู้น
อืม
มันก็เลยจะกลับพอดีเปล่า อ่ะกำลังจะกลับ มามาทานในงานแล้วทำบุญในงานกำลังจะกลับพอดี
อืม
ไปตามร้านค้าครับไปจอดไล่หมอง
ไปจอดร้านค้าอยู่วนอยู่ร้านค้ารอบพอดี
จอดตามร้านค้าสองสามร้าน ร้านค้าของผู้เฒ่าอยู่
ในร้านค้ามีผู้เฒ่า
ได้แต่เศร้าคน
มาทางนี้มาทางนี้
อืมมาทางนี้มันไปเดินเนินพี่เฮ้ย
ใช่ตรงนี้ครับ นี่นะครับ
สถานที่มันกำลังขึ้นรถ
ยัน
โอ้ยมันดึงกระเป๋ามันก็ยันเลยเนาะ
ยันรถครับ ยันยันเลยครับ
อืม
มันดึงกระเป๋านี่มันมันขับออกไปเลยโน่นไปโน่นแล้วมันอ้อมไปโน่น
อืมอืมมันต้องออกทางนี้เนาะ
ออกนี่ครับไปนี่เด็กน้อยแลนลบเป็นปีกเลยเขาว่า
ผมผมตามอยู่แต่ว่าตามไม่ทัน
ขับรถเร็ว เออแล้วกามันก็ มาฉวยโอกาสตอนเพิ่นสองคนเนี่ยยางมาเอารถกำลังถอยรถออกมานี่แหละกำลังว่าถึงกลับเมื่อเกี่ยวกับงานวันสงกรานต์แต่ละปีนะลูกหลานมาคารวะผู้หลักผู้ใหญ่อยู่บ้านเราเราก็ไม่ได้ใส่ใจเราคิดว่าไม่เกิด
อืมครับ บอพี่ผมเขาไปหาภูมิกับเมื่อวานในเรื่องเขาเจ้าเต้นสงกรานต์ผมก็ถามเรื่องนี้ว่ามัน
ครับ